อาญาสวรรค์ บทที่เก้า เอ๊ะ ทำไมหรือคะ ขวัญยิวารีบสอบถามด้วยความสงสัย ซึ่งเรืองยศก็ได้พูดขึ้นเป็นการสนับสนุนคำถามของเด็กสาวด้วยความอยากรู้ว่า นั่นสิครับ ทำไมต้องระมัดระวังตัว อย่าให้พี่พูดอะไรตอนนี้เลย ขอให้คุณยิหวาทำตามที่พี่แนะนำก็แล้วกัน และอย่าไปใกล้ชิดสนิทสนมกับนายโพธนัก นายวงโรจน์ผู้พี่ตอบน้องชายของเขา อันรวมคำตอบไปถึงขวัญยิหวาด้วย และต่อจากนั้นเขาก็ไม่ยอมเปิดเผยอะไรแม้จะถูกน้องชายเลียบเคียงถาม เมื่อพารถมาจอดสนิทยังหน้าประตูใหญ่ของพงศธร พอเด็กสาวกล่าวคำอำลาเขาก็มองดูเธอด้วยประกายตาอ่อนโยนและเตือนเบาๆว่า อย่าลืมคำเตือนของผมเสีย ขอบคุณค่ะ ดิฉันจะไม่ลืม ขวัญยิหวากล่าวขอบคุณและรับคำอย่างอ่อนหวาน พร้อมกับยิ้มน้อยๆอย่างน่ารัก รอยยิ้มนั้นทำให้เริงชัยตะลึงมองและปรารถนาที่จะได้แลเห็นอีกอย่างไม่เบื่อหน่าย เด็กคนนี้ยิ้มได้สวยเหลือเกิน เวลาเธอยิ้มดูเหมือนทุกสิ่งในโลกจะพลอยยิ้มไปด้วย มิน่าเล่าในเรืองจึงเพ้อฝันถึงนัก แต่ขวัญยิหวาไม่มีอะไรเหมาะสมกับเจ้าน้องชายทึ่มของเราสักนิดเดียว อย่างในเรืองไม่จำเป็นต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่แสนน่ารักอย่างขวัญยิหวาหรอก เด็กผู้หญิงยังไงยังไงก็ได้สำหรับในทึ่ม วงโรจน์ผู้พี่แอบคิดอยู่ในใจพร้อมทั้งเริ่มรู้สึกนึกขวางน้องชายของเขาขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล เมื่อแลเห็นเขาตามลงไปลาขวัญยิหวาด้วยกริยาอ้อยอิง ยิหวาลาละค่ะ ขวัญยิหวากล่าวคำอำลาเรืองยศซึ่งอุตส่าห์ลงจากรถเดินมาส่งเธอที่หน้าประตูพงศธร เมื่อไหร่ผมจะได้พบยิหวาอีก เรืองยศถามเบาๆอย่างอาลัย เด็กสาวจึงรีบตอบว่า เมื่อยิหวามีโอกาสและมีเวลาว่างค่ะ ผมจะคอยวันนั้นและภาวนาขอให้ยิหวาว่างภายในเร็วๆวันนี้ ชายหนุ่มพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ซึ่งนางสาวพิทยายุทธไม่ได้พูดว่าอะไร นอกจากยิ้มให้เขาแล้วก็ผลักประตูก้าวเข้าไปในพงศธร พอร่างของเธอลับไปแล้ว เรืองยศจึงได้เดินกลับมาขึ้นรถ เป็นยังไงบ้างครับพี่เริงขวัญยิหวาของผม เรืองยศถามพี่ชายของเขาเมื่อเรืองชัยพารถพ้นจากบริเวณนั้นมาแล้ว ก็เรียบร้อยน่าเอ็นดูดีนี่ ผู้เกิดก่อนตอบเรื่อยๆ คลายไม่สนใจเอาใจใส่เท่าใดนัก ทั้งนี้ก็เพื่ออำพรางไม่ให้ผู้ที่เกิดทีหลังล่วงรู้ว่าเขามีความสนใจในขวัญยี่หวาอย่างลึกซึ้งนั่นเอง สวยละครับ สวยพอที่จะได้รับตำแหน่งดาวจุฬาไหม เรืองยศถามขึ้นด้วยสีหน้าและแววตาอันแจ่มใส ถึงแม้เขาจะไม่สะสวยมีเสน่ห์อย่างพี่ชาย เรืองยศก็มีอะไรหลายอย่างที่เรืองชัยไม่มีอย่างน้อยก็เช่น ความซื่อเปิดเผย ปราศจากเล่ห์เหลี่ยมกลโกง เรืองชัยลอบชำเลืองดูน้องของเขานิดหนึ่งด้วยหางตาพลางตอบว่า อ๋อ พอที่จะได้รับแน่ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งดาวจุฬาหรือตำแหน่งดาวประดับใจของแก พี่เริงไม่รังเกียจยี่หวาหรือครับหากเธอจะมาเป็นน้องสะใภ้ เรืองยศเลียบเคียงถามเรืองชัยจึงหัวเราะชอบใจเมื่อย้อนถามว่า พี่จะไปรังเกียจเธอเรื่องอะไร เรื่องที่ยี่หวาเป็นเด็กกำพร้ามีแต่ตัวไงครับน้องชายตอบ นั่นมันเป็นเรื่องที่น่าสงสารต่างหากไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจ เรืองชัยพูดเสียงราบเรียบ แต่ถึงอย่างไรผมก็กลัวเหลือเกินว่าคุณแม่จะไม่เห็นด้วยเพราะดูแต่พวกที่ท่านเสนอชื่อให้พี่เริงเลือกสิครับล้วนแล้วแต่ลูกสาวเศรษฐีทั้งนั้น เรืองยศหวาดวิตกไปถึงมารดาของเขาราวกับเขาและยี่หวารักกันแล้ว เอาเถอะแกอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เลยในเรื่องเอาไว้ให้แกกับคุณยี่หวาตกลงกันได้เรียบร้อยเสียก่อนเถิดแล้วพี่จะช่วยพูดกับคุณแม่เอง พี่ชายพูดอย่างใจดีอันทำให้เรืองยศมองดูเขาอย่างขอบคุณและเต็มไปด้วยความปิติตื้นตันใจพร้อมกับพูดออกมาว่า โอ้ผมไม่รู้ว่าจะขอบคุณพี่เรืองยังไงดีถึงจะสาสมกับความเมตตาที่พี่เรืองมอบให้ผม แกไม่ต้องมาขอบคุณพี่หรอกพี่เป็นพี่ของแกก็ต้องช่วยเหลือแกเป็นธรรมดา เรืองชัยวงโรจน์บอกน้องชายของเขาด้วยใบหน้ายิ้มละไม อ่าขณะนี้หากเรืองยศมีญาณวิเศษสามารถล่วงรู้ถึงความคิดคำหนึ่งของพี่ชายแล้วเขาจะมีความรู้สึกเช่นไรหนอในเมื่อขณะที่รับปากว่าจะช่วยเหลือให้เขาสมรักนี้เรืองชัยก็ได้แอบคิดหยามเยาะน้องชายของเขาอยู่ในใจว่า โธ่จะหาใครโง่ที่มาเหมือนอย่างในเรื่องเห็นจะไม่มีอีกแล้วใครนะจะเสียสติช่วยให้แกได้เด็กที่แสนสวยอย่างขวัญยี่หวาไปครอบครอง หากว่าเขาเองก็ยังไม่เคยเป็นเจ้าของผู้หญิงที่มีความสวยงามน่ารักขนาดนี้ ข้อสำคัญเด็กคนนี้พอฉันเห็นฉันก็นึกรักเสียแล้วขอให้ฉันเถอะในเรื่องเอ๋ยขวัญยี่หวาเหมาะสมกับฉันมากกว่าแกมากมายนัก ส่วนทางด้านขวัญยี่หวาพิทยายุทธนั้น พอเหลือบไปพบว่าผู้ที่ยืนสูบกล้องอยู่ที่ลานเฉลียงหน้าตึกเป็นใครเธอก็บังเกิดความรู้สึกว่าอยากจะเดินย้อนกลับไปทางหลังตึกเพื่อเธอจะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับเขาผู้นั้นแต่เธอย้อนไปก็ใช่ที่เพราะเขาเห็นเธอเสียแล้ว ฮึ เพราะเมื่อกี้ไม่ทันสังเกตว่าที่นี่มีเขายืนอยู่จึงได้เดินเรื่อยมาหากสังเกตเห็นจ้างให้ก็ไม่ขอผ่านมาพบปะให้เห็นหน้าในอสูรตนนี้ที่ไม่อยากเห็นก็เพราะเกลียดไม่ใช่กลัวคุณหรอก เด็กสาวคิดคำหนึ่งในใจพลางเดินเชิดหน้าตรงมาขึ้นบันไดหน้าตึกแล้วแสดงทีท่าประหนึ่งว่าโพดเป็นเพียงมดหรือแมลงตัวเล็กๆซึ่งยากแก่การแลเห็นโพดพงศธรมองดูกริยาที่เดินเชิดหน้าวางท่าปั้นปึง เตรียมจะผ่านเขาไปของขวัญยี่หวาอย่างเคืองเคืองดังนั้นเขาจึงเรียกเธอไว้ด้วยเสียงห้วนๆว่า หยุดเดี๋ยวสิขวัญยี่หวา เท้าที่กำลังก้าวเดินของขวัญยี่หวาชะงักอยู่กับที่เมื่อได้ยินเสียงเรียกนั้น คุณโพธมีธุระอะไรกับดิฉันไม่ทราบ เธอถามด้วยไม่หันมามองดูหน้าเขาฉันอยากจะพูดอะไรกับเธอสักหน่อยหวังว่าคงไม่เสียเวลามากมาย คุณจะพูดอะไรก็เชิญสิคะ ครั้งนี้ขวัญยี่หวาหันหน้ามาเผชิญโพธพร้อมกับมองดูเขานิดหนึ่งด้วยสายตาอันเย็นชาและบอกถึงความรังเกียจเหยียดหยามดังนั้นใบหน้าของโพธจึงเป็นสีเข้มและร้อนผาวๆฉันอยากรู้ว่าเธอไปไหนมา ชายหนุ่มตั้งคำถามขวัญยี่หวาจึงมองดูเขาอย่างขุ่นเคืองเมื่อได้ยินคำถามประโยคนี้ เรื่องนี้ดิฉันได้เรียนท่านเจ้าคุณท่านเรียบร้อยแล้วดิฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องตอบคุณกระมังคะ เด็กสาวย้อนถามเขาอย่างไม่สะทกสะท้านในตอนท้าย แต่ฉันคิดว่าจำเป็นเพราะต่อไปฉันจะต้องเป็นผู้ไปเจรจารับผิดชอบกับคุณชื่นชมเกี่ยวกับตัวเธอฉันเป็นผู้ปกครองคนที่สองของเธอรองจากเจ้าคุณพ่อ โพธเน้นเสียงโต้ตอบด้วยดวงตาที่เป็นประกายวาว หากฉันไม่มีแผนการบางอย่างดังที่คิดไว้ฉันจะเก็บเสื้อผ้าออกไปจากพงศธรเดี๋ยวนี้เพื่อจะได้พ้นจากการมีผู้ปกครองชื่อในโพธพงศธร ขวัญยี่หวาบอกกับตนเองอย่างเจ็บแค้นในการวางอำนาจเหนือเธอของนายพงศธรพร้อมกันนี้เธอก็โต้ตอบเขาอย่างไม่ยอมจำนนว่า ถ้าเช่นนั้นก็รอไว้ให้ถึงเวลานั้นเสียก่อนสิคะคุณโพธค่อยควบคุมดูแลดิฉัน เธอยิ้มเยาะเมื่อกล่าวจบกิริยาเยาะทั้งปากถากทั้งในตาของขวัญยี่หวาทำให้โพธคำรามอยู่ในใจว่า อวดดีนักเด็กขวัญยี่หวาเธอรู้จักในโพธน้อยไปเสียแล้วหากเป็นครั้งก่อนฉันจะไม่ยอมให้ปากของเธอเจรจาอวดดีได้นานถึงเพียงนี้หรอกแม่เด็กน้อย แน่ละฉันจำเป็นต้องควบคุมดูแลเธอตามที่รับปากกับคุณชื่นชม เพราะฉันรู้ดีว่าเด็กผู้หญิงขนาดเธอนี้ยากแก่การควบคุมดูแลมากเพียงใดอย่างวันนี้เธอขออนุญาตไปเยี่ยมคุณชื่นชมแต่ฉันเชื่อเหลือเกินว่าสถานที่สุดท้ายที่เธอจากมาต้องไม่ใช่บ้านของคุณชื่นชมฉันเห็นจะพูดไม่ผิดใช่ไหมขวัญยี่หวา เขาย้อนและยิ้มเยาะให้เธอเช่นกันใบหน้างดงามน่ารักของขวัญยี่หวาจึงแดงระเรื่อด้วยความโกรธเธอเหยียดกายตรงเมื่อเตรียมพร้อมที่จะสร้างความโกรธและความเจ็บแค้นให้แก่โพธเช่นกันด้วยการพูดว่า ถูกแล้วค่ะสถานที่สุดท้ายที่ดิฉันเพิ่งจากมาไม่ใช่บ้านของคุณป้าชื่นชมหากแต่เป็นโรงภาพยนตร์ ดิฉันไปดูหนังมาค่ะ ผู้ที่ดิฉันไปดูกับเขาและเขาอุตส่าห์มาส่งดิฉันจนถึงพงศธรก็คือเรืองยศกับคุณเรืองชัยวงโรจน์ค่ะ เรืองยศกับเรืองชัยวงโรจน์เขาพึมพำด้วยดวงตาลุกวาว นางสาวพิทยายุทธจึงหัวเราะเสียงใสแล้วก้มศีรษะรับคำว่า ใช่ค่ะเรืองยศคือเพื่อนของดิฉันส่วนคุณเรืองชัยคือพี่ชายของเรืองยศเธอเป็นสุภาพบุรุษที่น่าศรัทธาเลื่อมใสตั้งแต่ในวินาทีแรกที่ได้รู้จักพวกวงโรจน์จะเป็นเช่นไรในสายตาของใครก็ตามแต่สำหรับดิฉันน่าคบค้าสมาคมน่านับถือผิดกว่าคนบางคน เธอคิดด้วยว่าเธอรู้จักวงโรจน์สองพี่น้องนั่นดีแล้ว โพธถามห้วนๆคำพูดตอนท้ายของเด็กสาวได้ทำให้หัวใจของเขาปวดแปลบด้วยเขารู้ดีว่าขวัญยี่หวาหมายถึงใครสำหรับคำว่าคนบางคน ดิฉันคิดว่ารู้จักดีแล้วค่ะเขาจะรู้จักดีเท่าๆกับที่คุณโพธรู้จักวงโรจน์และพวกวงโรจน์เขาก็รู้จักคุณโพธกระมังคะ ขวัญยิหวาเอียงคอพูดเสียงสูงและลอบยิ้มกับตนเองอย่างสะใจสมใจเมื่อแลเห็นโพธใบหน้าแดงแล้วก็ซีดสลับกันกรามทั้งคู่ขบแน่นจนเป็นสันนูนและก่อนที่เขาจะพูดว่าอะไรเธอก็ได้ชิงพูดต่อไปว่า ธุระของคุณโพธคงหมดแล้วดิฉันขอไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ พูดจบเธอก็หันหลังกลับเดินตัวตรงผละไปจากที่นั้นโดยทิ้งให้โพธมองตามไปพร้อมกับเรียกชื่อของเธอออกมาเบาๆ ขวัญยิหวาและต่อไปนี้เขารำพึงอยู่ในใจว่า สักวันหนึ่งหรอกเธอจะรู้ว่าเทพบุตรที่เธอยกย่องที่แท้จริงคือปีศาจเขาชั่วช้าสารเลวกว่าเจ้าซาตานที่เธอชิงชังขยะแขยง วันเวลาคงผ่านไปอีกในที่สุดครอบครัวของพจน์พงศธรก็เดินทางกลับจากพัทยาหลังจากที่ไปพักผ่อนที่นั่นมาเป็นเวลาเดือนเศษวันแรกที่มาถึง ทั้งที่ยังไม่ได้ขึ้นไปตึกใหญ่คุณพดาก็ยังอุตส่าห์หูไวเกี่ยวกับเรื่องของขวัญยิหวา ด้วยเหตุนี้พอบงการให้คนใช้เก็บข้าวของเข้าที่เรียบร้อยแล้วและลงมาพบสามีพักผ่อนอยู่ในห้องนั่งเล่นหล่อนก็เดินเข้าไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้เขาพร้อมกับพูดขึ้นว่า คุณพจน์แลเห็นเด็กที่เจ้าคุณพ่อจ้างมาหรือยังคะ ตั้งแต่กลับมาฉันยังอยู่ที่นี่เหมือนคุณพดาจะไปแลเห็นเด็กนั่นได้ยังไง นายพจน์พูดอย่างรำคาญที่พอกลับมาถึงภรรยาของเขาก็เริ่มวุ่นวายกับเรื่องของตึกใหญ่ แหมดิฉันกับคุณพจน์นี่เห็นจะถามอะไรกันไม่ได้เสียแล้ว เมื่อยังไม่แลเห็นบอกสั้นๆคำเดียวว่ายังก็สิ้นเรื่องไม่ต้องพูดอะไรให้มันมากความไปหรอกค่ะ หล่อนกระแทกเสียงพูดและขอนควักเสียวงใหญ่และก่อนที่สามีจะโต้ตอบว่าอะไร หล่อนก็ได้พูดต่อไปด้วยเสียงเยาะหยันว่าที่ดิฉันถามดูก็เพราะได้ยินนางเด็กๆเขาพูดกันว่าเด็กคนนั้นหน้าตาหมดจดดีในฐานะที่เป็นลูกผู้หญิงด้วยกันดิฉันจึงอดที่จะห่วงใยแกไม่ได้ คุณพดาไปห่วงใยเขาเรื่องอะไรกัน นายพจน์ถามเสียงขรึมสตรีผู้เป็นภรรยาจึงหัวเราะเสียงแหลมก่อนที่จะตอบว่า สงสารที่เด็กนั่นเข้ามาอยู่ในถ้ำเสือนะสิคะ คุณพดาหมายความว่ายังไงเธอเห็นเจ้าคุณพ่อของฉันเป็นอะไรไป นายพงศธรถามเสียงห้วนใบหน้าของเขาบึ้งตึงยังไม่เคยเป็นมาก่อนแต่คุณพดายังคงยิ้มแย้มยังไม่สะทกสะท้านหวั่นไหวทั้งลอยหน้าพูดว่า อุ๊ยดิฉันไม่ได้หมายถึงท่านเจ้าคุณพ่อหรอกค่ะดิฉันหมายถึงพ่อน้องชายคนวิเศษของคุณพจน์ต่างหากที่กลับมาได้จังหวะที่เจ้าคุณพ่อหาเหยื่อเอาไว้ให้พอดี นี่ฉันถามจริงๆเถอะคุณพดาเมื่อไหร่คุณจะหายขุ่นเคืองคุณโพธเขาเรื่องน้องสาวของคุณเสียที สามีถามอย่างรำคาญและเยาะหยัน แผ่นดินกลบหน้าดิฉันเมื่อไหร่นั่นแหละดิฉันอาจจะหายโกรธหายเกลียดน้องชายของคุณ แต่มันก็เป็นเพียงอาจจะเท่านั้นเพราะดิฉันไม่มีวันลืมหรอกว่าในโพดรูปงามนี่ได้ทำให้ยายผุดของดิฉันต้องเจ็บช้ำอับอายแค่ไหนหล่อนโต้ตอบสามีอยู่ในใจพร้อมกับกรีดเสียงโต้ตอบว่าตายตายจริงคุณพจน์ยังเข้าใจว่าดิฉันอาลัยอาวรณ์อยากได้น้องชายของคุณเป็นน้องเขยอยู่อีกหรือคะ แม้เสียดายเหลือเกินที่ยายผุดตายซะแล้วไม่เช่นนั้นคุณพจน์คงจะได้ทราบเสียทีว่าผู้ชายชนิดไหนที่ควรแก่การที่จะเป็นน้องเขยของดิฉัน พูดจบหล่อนก็เชิดหน้าวางท่าปั้นปึง ก็เมื่อคุณไม่คิดอยากได้คุณโพธเขาไว้เป็นน้องเขยคุณก็ไม่น่าจะไปจงเกลียดจงชังอะไรเขามากมายนี่ ใครบอกคุณพจน์ว่าดิฉันจงเกลียดจงชังน้องชายของคุณดิฉันไม่ได้เกลียดไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปเกลียดแต่เท่าที่ดิฉันพูดอะไรออกไปก็เพราะดิฉันรู้จักนิสัยของคุณโพธดีว่าเป็นยังไงดิฉันสงสารเด็กนั่นหรอกค่ะที่สงสารก็เพราะดูเหมือนแกจะมีอายุไล่เลี่ยกับลูกสาวของดิฉัน คุณพดานี่ช่างเก่งจริงนะพอกลับมาถึงก็รู้ทีเดียวว่าเด็กคนนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอายุรุ่นราวคราวไหนสามีพูดเสียงเยาะเมื่อประชดให้พร้อมกับถามต่อไปว่าที่คุณพูดว่ารู้จักนิสัยของคุณโพธดีน่ะคุณโพธเขามีนิสัยเป็นยังไง ฮึ จะมีนิสัยเป็นยังไงก็แลเห็นผู้หญิงสาวสาวสวยๆไม่ได้นะสิคะที่กับผู้หญิงอื่นล่ะตัวเข้าไปพัวพันใกล้ชิดส่วนเมียของตัวใครเข้าใกล้ไม่ได้หึงแทบล้มประดาตายการที่คุณยุพดีตายก็ไม่ใช่เพราะฤทธิ์รักแรงหึงหรือคะ หล่อนลอยหน้าย้อนถามเสียงเยาะยังไม่ยอมแพ้ในตอนท้ายเอ๊ะคุณพดานี่แปลกพูดไปพูดมาก็ลงเรื่องการตายของยุพดี นายพจน์พูดอย่างถอนฉิว อ้าวหากไม่ลงเรื่องนี้แล้วจะไปลงเรื่องไหนล่ะคะ หล่อนถามเสียงแหลมสูงแล้วพูดต่อไปอย่างเยาะหยันว่า อ้อคนที่ตายไปเปล่าๆทั้งคนน่ะคุณพจน์ถือว่าเป็นเรื่องเล็กหรือคะ ฮึ บุญนะที่คุณยุพดีไม่ได้เกี่ยวดองเป็นญาติกับดิฉันหากเป็นแบบยายผุดแล้วก็จ้างให้ดิฉันก็ไม่ยอมให้ตายไปเฉยๆแบบนี้ หากยุพดีเป็นญาติของคุณคุณจะทำยังไงสามีถามอย่างเคืองเคือง อ๋อจะทำยังไงก็หาทางเอาตัวคนที่ฆ่าญาติของดิฉันมาลงโทษให้ได้นะสิคะ คุณพดาเน้นเสียงตอบ หากไม่มีใครเข้าฆ่าคุณจะไปเอาที่ไหนฉันอยากรู้นัก ถ้าไม่มีก็ไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามีแล้วก็ดิฉันไม่มีวันให้มาลอยนวลหรอกค่ะ หล่อนยิ้มเยาะเมื่อพูดจบ ฉันดูคุณช่างเก่งเสียจริงๆคุณโพธโชคดีที่เมียของเขาไม่ใช่ญาติของคุณพดาสามีเยาะย้อนให้พร้อมกับขยับกายลุกขึ้นยืนและเดินเลี่ยงออกไปเสียจากห้องนั้นก่อนที่การเป็นปากเสียงรุนแรงจะเกิดขึ้นโดยทิ้งให้คุณพดานั่งหน้าบึ้งขุ่นแค้นเขาอยู่โดยไม่มีโอกาสโต้เถียง เชอะ คนเก่งรีบหนีไปเสียก่อนทำไมล่ะขวางใครไม่เท่าขวางคุณพศดูช่างรักพ่อน้องชายนอกไส้นี่เสียนักหนา หล่อนพานรีพานขวางสามีราวกับเด็กๆขณะที่นั่งหึดหัดขัดเคืองสามีอยู่ผู้เดียวนี้คุณพดาก็ได้ยินเสียงพันเพ็ญฮัมเพลงใกล้เข้ามา อ้าวคุณพ่อไม่ได้อยู่ในห้องนี้หรอกหรือคะคุณแม่ พันเพ็ญพงศธรถามมารดาของเธออย่างสงสัยเมื่อโผล่เข้ามาแลเห็นว่ามารดาของเธออยู่ในห้องนี้คนเดียว คุณพ่อเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้เองแม่พันมีธุระอะไรกับคุณพ่อหรือจ๊ะ มารดาตอบแล้วก็ถามในประโยคเดียวกันพร้อมกับมองดูกางเกงขาสั้นสีขาวกับเสื้อเชิ้ตสีแดงแปรดที่ธิดาสวมอย่างสงสัยทั้งนี้ก็เพราะขณะนี้พันเพ็ญตกแต่งใบหน้าไว้อย่างงดงามคล้ายกับจะออกไปข้างนอกบ้าน เปล่าค่ะพันจะถามอะไรคุณพ่อนิดหน่อยเท่านั้นเองธิดาสาวตอบ แม่พันจะไปไหนหรือลูกมารดาอดถามด้วยความสงสัยไม่ได้ พันไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะคุณแม่สงสัยอะไรหรือคะ เด็กสาวย้อนถามในตอนท้ายพร้อมกับเดินในท่าเต้นทวิตเข้ามาทิ้งตัวลงนั่งข้างมารดา แม่เห็นแม่พันแต่งหน้าทาปากเสื้อสวยก็เลยถามดู คุณปกาตอบครั้นแล้วหล่อนก็เริ่มรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเมื่อพันเพ็ญหัวเราะเสียงใสและพูดว่า พันลองแต่งดูโกโก้อย่างนั้นเองแหละค่ะคุณแม่เพราะพันตั้งใจจะชวนคุณพ่อไปกราบเจ้าคุณปู่ที่ตึกใหญ่หากพบอโพธอโพธจะได้ตะลึงและทักพันว่าไม่นึกเลยว่ายายพันของอาจะเป็นเด็กสาวที่สวยที่สุดเท่าที่อาเคยเห็นมาไงคะ พันเพ็ญ นางพงศธรเรียกชื่อเต็มของธิดาด้วยเสียงค่อนข้างดัง คุณแม่เรียกพันทำไมคะ พันเพ็ญถามอย่างแปลกใจสตรีผู้เป็นมารดาจึงตอบว่า แม่อยากจะเตือนอะไรแม่พันเกี่ยวกับคุณโพธสักหน่อยแม่พันเป็นสาวแล้วนะพูดจาอะไรควรระวังคำพูดใครเขาได้ยินเข้าจะเอาไปนินทาได้ข้อสำคัญก็คือแม่อยากจะขอร้องไม่ให้แม่พันไปยุ่งเกี่ยวกับคุณโพธ เอ๊ะทำไมพันจึงไปยุ่งเกี่ยวกับอโพธไม่ได้คะในเมื่อเธอเป็นอาของพันไม่ใช่คนอื่น แม่ไม่ชอบหน้าคนคนนี้คุณพดาบอกธิดาของเธอตามตรง พันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณแม่ถึงไม่ชอบหน้าอโพธถ้าจะเรื่องน้ำผุดอีกกระมังคะ เด็กสาวถามอย่างคาดคะเนซึ่งสตรีผู้เป็นมารดาก็ได้พยักหน้ารับคำพลางพูดว่า ถูกแล้วเรื่องเกี่ยวกับหน้าผุดของแม่พันเรื่องหนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือแม่เกลียดผู้ชายที่มีใจโหดร้ายป่าเถื่อนอย่างเขา คุณแม่ยังปักใจเชื่อว่าอาโพธฆ่าอายุพดีตายหรือคะ นางสาวพงศธรถาม แน่ละแม่ปักใจเชื่อเช่นนั้นความหึงหวงน่ะมันเกิดขึ้นสุดขีดเมื่อใดกับใครเขาก็ย่อมจะลืมตัวไปขณะหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีจิตใจเป็นปีศาจอยู่แล้ว แต่พันไม่เชื่อหรอกค่ะว่าอโพธจะฆ่าอายุพดีได้คุณพ่อกับเจ้าคุณปู่เคยเล่าให้พันฟังว่าอโพธรักอายุพดีมาก พันเพ็ญบอกมารดาตามความรู้สึกของเธออันทำให้คุณพดามองอย่างเคืองเคือง ลูกพ่อนี่ถ้าพ่อจะครอบให้แม่พันแลเห็นพ่ออาโพธเป็นเทพบุตรไปแล้วกระมังแม่บอกเสียก่อนนะแม่พันว่าต่อไปนี้ห้ามไปยุ่งเกี่ยวที่ตึกใหญ่หน้าที่ปรนนิบัติเจ้าคุณปู่เขาก็จ้างคนมาเรียบร้อยแล้วแม่พันไม่จำเป็นจะต้องขึ้นไปยุ่งเธอน่ะเป็นสาวแล้วไม่ใช่เด็กๆคุณพดาเตรียมกำชับกำชาธิดาของหล่อนไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับตึกใหญ่ดังเช่นเคยแต่หล่อนก็ได้ถูกธิดาจอมแก่นค้านว่า แต่ถึงจะเป็นสาวพันก็เป็นหลานของอาโพธ หลานเหลินอะไรกันเข้ามาเป็นอาของแม่พันที่ไหนกันอย่างคุณโพธน่ะนับก็ได้ไม่นับก็ได้นางพงศธรจงใจที่จะให้ธิดาเลิกรักใคร่นับถือโพธโดยหารู้ไม่ว่าคำพูดประโยคนี้ของหล่อนได้ช่วยแนะให้หัวใจสาวของพันเพ็ญเตลิดไปได้โดยง่ายหากว่าเธอเกิดอารมณ์หวั่นไหวไปตามประสาเด็กสาววัยรุ่นเมื่อได้แลเห็นความสง่างามดังเทพบุตรในฝันของโพธพงศธรผู้ซึ่งเธอเคยทึ่งในภาพถ่ายของเขาอยู่แล้ว พันขอออกไปดูคุณพ่อก่อนค่ะเด็กสาวตัดบทขอตัวแยกไปดื้อๆและก่อนที่มารดาจะพูดว่าอะไรร่างปราดเปรียวของพันเพ็ญก็วิ่งออกไปจากห้องนั้นเสียแล้วพันเพ็ญก็เหมือนเด็กสาวอีกหลายสิบคน สิ่งใดที่ผู้ให้กำเนิดห้ามปรามดูเหมือนจะเป็นการช่วยให้เธอกระทำยิ่งขึ้นดังนั้นเมื่อผละจากมารดาเธอก็ตรงไปที่ตึกใหญ่เพื่อขอความเห็นอาโพธของเธอ